35แล้ว
ก็ช่าง ดูนะคะ ข้อที่4ค่ะนำเงินสดมาลงทุนเนี่ย 480,000 และให้มีส่วนในทุนเท่ากับ 480,000 และกำหนดทุนทั้งสิ้นของห้างเท่ากับ 1,260,000 ทีนี้เขาไม่ได้บอกเรามาเลยว่ามันเป็นค่าความนิยมหรือโบนัส เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาหาเอง วิธีการหานะคะ เขาบอกว่าให้เอาทุนเดิมของหุ้นส่วน ทุนเดิมของคนในหุ้นส่วนทุนเดิมนะ ก็มีอยู่ 240,000 240,000 นะ ข้อที่4นะ 240,000 บวกกับ 360,000 ทุนเดิมนะคะ 360,000 แล้วก็บวกกับ คนใหม่ที่นำมาลงทุนเห็นไหมคะขานำเงินสดมาลงทุนอีก 480,000 ก็บวกกันไปเลย 480,000 กดเครื่องคิดเลข 240,000 บวก 360,000 บวก 480,000 นะคะ ได้เท่ากับ 1,080,000 เท่ากับ 1,080,000 แล้วเอามาเปรียบเทียบกับทุนทั้งสิ้นของห้างคือ 1,260,000 เปรียบเทียบกันดูนะคะ แสดงว่าผลต่างที่เกิดขึ้นเนี่ยลบ 1,260,000 ผลต่างที่เกิดขึ้นคือ 180,000 ถ้ามันมีผลต่างแบบนี้เราเรียกว่าค่าความนิยม แต่ถ้าสมมุติว่าเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วทั้งสองเนี่ยเท่ากันก็คือแสนก็คือ 1,200,000 อันนี้ก็ 1,200,000 ถ้ามันเท่ากันแสดงว่ามันคือโบนัส นะคะ แต่ข้อนี้ข้อที่4คือค่าความนิยม ทีนี้พอเรารู้แล้วว่ามันเป็นค่าความนิยมเราก็ต้องมาดูอีกว่า แล้วเราจะต้องแบ่งค่าความนิยมเนี่ยให้คนเก่าหรือคนใหม่ดี วิธีการดูอาจารย์จะให้นักศึกษาตั้งแบบนี้นะคะ คนใหม่
ลดเสียงหน่อยลูก
ลงทุน คนใหม่ลงทุนไป 480,000 นะคะ แล้วก็ได้ส่วนในทุน ได้ส่วนในทุนมา 480,000
480,000
เห็นไหมคะ คนใหม่ลงทุน 480,000 แล้วก็ได้ส่วนในทุน 480,000 เหมือนกัน ถ้าเท่ากันแบบนี้ เราจะมอบให้กับคนเดิม เราจะเอาค่าความนิยม 180,000 เนี่ยค่ะ ให้กับคนเดิม คนเดิมก็คือขิงกับโขง เวลาเราบันทึกบัญชีค่ะ เราก็เดบิตด้วยเงินสด ซึ่งเราได้แน่ๆ เงินสด นะคะ เงินสดก็คือ 480,000 แล้วก็เครดิตด้วย คือค่าความนิยมใช่ไหม แล้วก็ โอเค เครดิตด้วยค่าความนิยม ใช่ปะวะ
เดบิตครับเดบิตค่าความนิยม
โอเค เดบิตด้วยค่าความนิยมอีกเท่าไหร่คะ 180,000เดี๋ยวนะ เรามอบให้กับคนเดิม 180,000ตัวนี้เรามอบให้กับคนเดิมแล้วก็เดบิตด้วยค่าความนิยมเดบิตด้วยเงินสด 480,000โอเคค่ะแล้วก็เดบิตด้วยค่าความนิยมอีก 180,000แล้วก็เครดิตด้วยทุนของใครบ้าง ทุนของขิง
ทิ้งไว้อย่างนี้เราโทรศัพท์
ทุนของโขง แล้วก็ทุนของขา ซึ่งทุนของขาคือคนใหม่เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเขาเนี่ยมีส่วนในทุนเท่ากับ 480,000 ค่ะนะคะ 480,000แล้วขิงกับโขงเนี่ยล่ะเท่าไหร่ ค่าความนิยม 180,000 ตรงนี้นะคะเราจะต้องเอามาหา มาแบ่งกันนะคะขิงได้ไป1หารด้วย3โขงได้ไป2หารด้วย3นะคะ 180,000คูณ1หาร3 60,000
60,000
แล้วก็โขงล่ะคะ 180,000คูณ2
120,000
120,000
120,000เห็นไหมคะทั้งสองฝั่งก็เท่ากันเมื่อกี้อาจารย์งงๆหน่อย เนาะ ฝั่งนี้ได้เท่ากับ เท่ากันไหมเท่ากันดิ 480,000 660,000เป็น 660,000เหมือนกันโอเคฝั่งนี้
อาจารย์เวลาทำต้องแสดงวิธีทำเหมือนอาจารย์ไหมเนี่ย
ไม่ค่ะไม่ค่ะคิดข้างนอกเลยค่ะ
ก็คือบันทึกเลย
อาจารย์ต้องการแค่บันทึกบัญชีใช่ค่ะ
คิดข้างนอกแล้วมาบันทึกเดบิตเครดิตนะอย่างเดียวนะคะ
ใช่
ถือดีๆโทรศัพท์
โอเคปะประมาณนี้แต่ถ้าสมมติว่าในหนังสืออ่ะถ้านักศึกษาเข้าใจวิธีการทำในหนังสือ มากกว่าก็ได้นะคะ แต่ว่าอาจารย์แค่มองว่าในหนังสือมันค่อนข้าง เยอะหรือว่าของอาจารย์เยอะกว่าวะ
อาจารย์อันที่อาจารย์อันนี้คือข้อ4ใช่ไหม
ใช่ใช่ข้อสี่แคปไว้เลยนะเดี๋ยวไม่ทัน จะได้ลอก
แคปไว้แล้ว
ต่อไปข้อ5 อาจารย์ข้อ5
อ๋อคือให้ทำเลยเหรอคะ
<laughs>
<laughs>
สู้ดิ อ่ะต่อมาข้อ5อีกสักหนึ่งตัวอย่างเป็นโบนัสและการโบนัสนะคะอันนี้ค่าความนิยมอันนี้ตัวอย่างของโบนัสนะคะข้อ5วิธีการหาเราไม่ต้องหาแบบนี้แล้วเพราะอะไรเพราะเรารู้แล้วว่ามันคือโบนัสเขาบอกเรามาแล้ว นะคะเรารู้แล้วเนี่ยว่าเป็นโบนัสนะแต่เราจะต้องมาดูว่า เราจะอันนี้เขาก็ให้มาแล้วนี่ว่าแบ่งให้ขิงกับโขง แสดงว่าให้คนเก่าอันนี้ให้คนเก่า นี่ไม่ต้องหาอะไรเลยนะ บันทึกบัญชีได้เลย
บันทึกได้เลย
ยังไงอาจารย์
ก็เดบิตด้วยเงินสดใช่ไหม เงินสดเท่าไหร่
เงินสดเท่าไหร่
480,000 402,000เงินสด402,000เพราะเราได้เงินสดมา402,000ข้อที่5นะคะ402,000เอาค่าความนิยมตรงนี้ออกไป เลยออกไปเลย โบนัสนี้มอบให้กับคนเดิมใช่ไหมขิงกับโขงใช่ไหม ก็เครดิตด้วยทุนขิงทุนโขงและทุนขา ค่ะมีส่วนในทุนเท่าไหร่คะข้อที่5
360,000
360,000
366,000 ผลต่างของสองตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ กี่บาทอ่ะ
ขิง 18,000
เท่าไหร่อะ
54,000
เท่าไหร่นะ
ขิง18,000โข่ง36,000
36,000ขิง18,000โขง36,000ใช่ไหม
ใช่ปะ
วีรวัฒน์
ใช่ครับใช่
จริงเหรอ
เฮ้ย
402,000เดบิตลบกับ366,000เหลือเท่ากับ54,000 54,000ตัวนี้มาแบ่ง คูณ1หาร3 54,000คูณ2หาร3ได้เท่านี้ปะ โอเค18,000อุ๊ยวีรวัฒน์ถูกอ่ะ โอเค36,000ถูกต้องค่ะเท่านี้ สองฝั่งเท่ากัน ต่อมาข้อ6นี้ข้อ6
อันนี้คือข้อห้าใช่ไหมอาจารย์
ใช่อันนี้ข้อ 5ค่ะ
โอเค
ต่อมาข้อ6แบ่งให้ขาแสดงว่าให้กับคนใหม่ ถ้าให้กับคนใหม่แสดงว่าทุนกับขิงทุนขิงกับทุนโขงจะต้องย้ายมาอยู่ทางด้านเดบิต สองคนนี้ค่ะย้ายมาอยู่ทางด้านเดบิตแล้วก็ดูซิว่ามันมีผลเท่าไหร่ ทำเองทีนี้ทำเอง6 7 8 1 2แล้วก็6
เอา
7 8 พอเหนื่อย
แต่ว่าอันเนี้ยได้ยอดเท่าไหร่ก็ต้องเอามาคูณหนึ่งหารสามเหมือนเดิมใช่ป่ะอาจารย์
ข้อไหน
ข้อหกนี่แหละ
ข้อ6แบ่งให้ขาจะคูณ1หาร3ทำไมล่ะ ให้ขาแบ่ง
ไม่ไม่ไม่เพราะ ขาขา
ขาคือใหม่
ขามีเดี๋ยวนะ ก็คือเดบิตเป็นเงินสดแล้วก็เครดิตก็คือทุนขายอย่างเงี้ยเหรออาจารย์
ใช่เดบิตเงินสดเดบิตทุนขิงเดบิตทุนโขงแล้วก็เครดิตทุนขา แต่ทุนขิงกับทุนโขงหนูต้องไปหาว่ามีผลต่างอยู่เท่าไหร่แล้วก็เอามาคูณหนึ่งใช่ใช่คูณ1หาร3โทษที ใช่
โอเค <laughs> เนี่ยอาจารย์ทำหนูงงอีกแล้ว
ปัญญานุชกันมาจะขอโทษนะ
<laughs> เรียกชื่อเต็มด้วยโอ้ย
โอเคนะคะ ทำเองทีนี้
ทำถึงข้อไหนนะคะอาจารย์
อาจารย์อยากรู้ข้อแปดอะข้อแปดอะ
โอ้ส้มนี่
4 ถึง 8
พวกเธอไม่ต้องทำหรอกการบ้านอ่ะลอกอาจารย์จบ
โอเคได้
สร้างขาย
อาจารย์พูดเองนะครับ
ฉันมาชดไหมล่ะวีรวัฒน์
เอาประชดเหรออาจารย์หนูเป็นคนซื่อ
บอกซื่อบื้อ
ได้อาจารย์ซื่อบื้อก็ได้
อ่ะข้อ8ก็
ถ้าอาจารย์จะว่าผมซื่อบื้ออาจารย์จะให้ผมลอกผมก็โอเค
ต่อมาข้อ8ข้อ8อีกสักข้อหนึ่ง
อาจารย์หนูไปกินข้าวก่อนนะคะ
ไปเลยไปเลย
ข้อ8ข้อ8นะคะขาน่ะขา นำเงินสดมาลงทุน 240,000และให้มีส่วนในทุน1/2ของทุนทั้งสิ้นของห้างทุนทั้งสิ้นของห้างคือ 84,000ดูว่ามันเป็นค่าความนิยมหรือโบนัส แล้วก็ดูวิธีการหาก็คือเหมือนเดิมเลย 240,000ทุนเดิมอะนะคะ บวกกับ 360,000เอาทุนเดิมบวกกันก่อนแล้วก็บวกกับ ที่นำเงินสดมาลงทุนของคนใหม่คนใหม่นำมาลงทุน
240,000
240,000รวมเป็นเท่าไหร่ รวมเป็นเท่าไหร่ชัญญานุชกันมา
740,000
อีหลีบอก
บะฮู
840,000 ค่ะ
หนูไม่ได้กดเครื่องคิดเลข
740,000เนาะ
140,000
840,000
840,000ค่ะอาจารย์
โอเคค่ะ 840,000 840,000เห็นไหมอุ้ย
แค่เองไม่ได้กดเองก็ไม่ต้องตอบอาจารย์เขาก็ได้
ทั้งสิ้นของห้างเท่ากันเท่ากัน ทุนทั้งสิ้นของห้าง
ก็เขาถามว่า
840,000 ถ้าเท่ากันแบบนี้แสดงว่าเป็นค่าความนิยมหรือโบนัส
โบนัสค่ะ
โบนัส
โอ้ยตั้งแต่สอนมานะแบบ
โบนัส
ห้องนี้นี่แบบ อย่างนั้นแหละ หลอกให้ทำจนหมดข้ออยู่แล้วเนี่ย
ฉลาด
ในเมื่อเรารู้แล้วว่ามันเป็นโบนัสนะคะในเมื่อเรารู้แล้วว่ามันเป็นโบนัสแต่เราต้องมาหาอีกว่าเอ๊ะแล้วโบนัสที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นเท่าไหร่
ฉลาด
วิธีการหานะคะเอาคนใหม่ นำเงินสดมาลงทุน คนใหม่นำเงินสดมาลงทุนเท่าไหร่
240,000
240,000
240,000และส่วนในทุนที่คนใหม่ได้นะคะเท่าไหร่
1/2
1/2อย่างนี้ใช่ไหมคะ ตั้งหลาย
อาจารย์
เท่าไหร่วีรวัฒน์
420,000
420,000ถูกเปล่าไม่รู้นะคิดเอาเองนะ ผลต่างที่เกิดขึ้นเท่าไหร่วีรวัฒน์
420,000มาจากไหนอะคะอาจารย์
420,000มาจากไหนก็คือ
เกิดขึ้น 120,000ค่ะอาจารย์
420,000มาจาก ให้มีส่วนในทุน1/2ของทุนทั้งสิ้นของห้างคำว่าของคือหนูต้องเอาไปคูณคำว่าของคือคูณ นะคะ
ของ
อ
คืออะไรอาจารย์คูณปะ
๋อเอา84,000มาคูณหนึ่งหารสองใช่ไหมคะ
800,000ใช่ค่ะ840,000คูณ1หาร2ได้เท่ากับ240,000ผลต่างคือเท่าไหร่นะ
ค่ะ
ไม่รู้อะ
ฮะ
ขอบคุณค่ะชัญญานุชกันมา ไปไหนก็ไป
ไม่ได้อาจารย์ไปไหนก็ไปหนูไม่มีงานส่งอาจารย์นะ
เท่าไหร่วีรวัฒน์ผลต่าง
ผลต่าง180,000
120,000 120,000นี้ควรให้คนเก่าหรือคนใหม่ดี
ไม่แปด
180,000ครับอาจารย์
180,000ค่ะอาจารย์
180,000 180,000ค่ะ180,000ควรให้คนเก่าหรือคนใหม่คะ
ให้คนใหม่
ใหม่
คนเก่า
ให้คนเก่าหรือให้คนใหม่เอาให้
จริง คนใหม่
ให้คนใหม่ค่ะ
หรือรวมกันเป็นคนเหมาอาจารย์คนเหมาใหม่กับ
อันบอก
ให้ทั้งคู่เลยค่ะคนละครึ่ง
อาจารย์
โครงการคนละครึ่ง
อาจารย์ทำยังไงก็ได้ให้เดบิตกับเครดิตมันเท่ากันอะ
ให้คนใหม่ให้คนใหม่180,000นี้มอบให้กับคนใหม่ไปซะเพื่อที่ทำให้สองฝั่งเท่ากันวิธีการบันทึกบัญชีค่ะ
คนใหม่
เดบิตด้วยเงินสดแน่ๆได้เงินสด ได้เงินสดมา 240,000ในเมื่อเป็นโบนัสและเอาโบนัสให้คนใหม่แสดงว่าทุนของคนเดิมจะต้องลดลงคือทุนขิงกับทุนโขงลดลง
โห
แล้วก็เครดิตด้วยทุนของขา ซึ่งทุนของขาเราทราบแล้วว่าขาได้ทุนเท่ากับ
ค่ะ
420,000 เนาะ ผลต่างที่เกิดขึ้นเราต้องดูว่ามันเกิดขึ้นมาเท่าไหร่นะ
ค่ะ
180,000 คูณ1 หาร
อยากนอนดูทางนู้นไปนอนดูในบ้านเหรอ
3กับ 180,000 คูณ2หาร3ขิงได้เท่าไหร่
60,000ค่ะอาจารย์
60,000โค้งละคะ
120,000
120,000ค่ะ
120,000สองฝั่งเท่ากันไหม
เท่าค่ะ
โอเคค่ะประมาณนี้แหละไม่ยาก 240,000อันนี้ 240,000 เรียบร้อย น่าจะเข้าใจกันมากขึ้นแล้วแหละใคร
อาจารย์ข้อเจ็ดอะข้อเจ็ดข้อเจ็ด
แคปไม่ทัน คุยกับขี้ไปชัญญานุชรำคาญ พวกนี้นี่
อาจารย์เหลือข้อเดียวอาจารย์เหลือไว้ทำไมนะ
เหลือเป็นติ่งให้มันค้างคาใจพวกเธออยู่อย่างนั้นแหละทำไมอ่ะ
มันไม่ได้แล้วอาจารย์
ให้มันติดอกติดใจให้ตายตายไปเลย โอเคแค่นี้แหละ
แค่บันทึกบัญชีไม่ต้องคิดใช่ไหมคะอาจารย์บันทึกบัญชี4 5 6 7 8ถูกไหมคะ
บันทึกบัญชี
ฮะ
4 5 6 7 8บันทึกบัญชี
ก็ไปคิดข้างนอก
อาจารย์ให้ทำหนึ่งสองสามด้วยใจเย็นก่อน
1 2 3ด้วย
โอ้ยนะ
อ๋อ อันนี้จะทำแค่ข้อ7ข้อเดียวเลยเหรอ
ใช่ข้อเจ็ดได้อาจารย์ข้อเจ็ดข้อเดียวก็ได้
อ๋อทั้งหมดเนี่ยทั้งหมด บันทึกมาตั้งแต่1 ถึง 8อ่ะบันทึกแบบไม่ต้องตีสมุดรายวันทั่วไป
คือเอามาคิดข้างนอกแล้วค่อยเอามาเขียนข้างใน
สัญญานุชวีรวัฒน์รู้เรื่องนะคะเสร็จแล้วส่งเข้ากลุ่มด้วยค่ะ
ชัญญนุชเออมากเลยค่ะตอนนี้ต้องถามวิรวัฒน์ก่อน
ถ้าทำเสร็จแล้ว
ตอนนี้เอาไหม
นักศึกษาไม่ต้องแสดงวิธีการนะ
มี 4 5 6 8
นักศึกษาไม่ต้องแสดงวิธีการคิด คือคิดข้างนอกหรือคิดกับดินสอ
อาจารย์ส่งวันเสาร์ใช่ไหม
คิดข้างนอกหรือว่าคิดกับดินสอปกติแล้วก็ไม่ต้องตีสมุดรายวันทั่วไปเป็นเดบิตเครดิตเลยแล้วก็อธิบายรายการให้อาจารย์ด้วย ทำงานให้เรียบร้อยนะคะไอ้ตัวเลขอ่ะ ขอให้มันตรงกัน หน่วย10ร้อยพันอย่างเงี้ยให้มันตรงกันแล้วก็ส่ง
ตัวเลขให้มันตรงกันก็คือลอกกันทั้งห้องได้อาจารย์
โอเค แล้วแต่ยังไงถึงอาจารย์ห้ามไปพวกคุณก็ลอกกันอยู่ดีอ่ะฉันรู้ อาจารย์ก็เลยต้องอธิบายไงเพื่อให้คนที่ไอเนี่ยเห็นไหมมันไม่เข้ากันเยอะมากเลยอะ ส่งวันไหนอะ
อาจารย์ ส่งวันเสาร์
เสาร์หน้าเหรอ
ใช่ค่ะอาจารย์
ใช่ เราเรียนอีกทีวันอาทิตย์ไงส่งวันเสาร์อาจารย์
ส่งวัน
เสาร์ ห้าทุ่ม 59ค่ะอาจารย์
คนละครึ่งทางแล้วกันส่งวันพฤหัส
อาจารย์จะได้
ตอน
ได้พฤหัสก็ได้
มีเวลาทำตัวอื่นด้วยไง
อะไรนะ
จะได้มีเวลาทำวิชาอื่นด้วยค่ะ
เอา
อาจารย์หนูดิวอะ
ทำไมเธอต้องมาขอความเห็นใจทำวิชาอื่นจากอาจารย์สุภาพรซึ่งสอนวิชาห้างหุ้นส่วนเพื่อ
ก็อาจารย์คนอื่นเขาไม่ได้ให้ความเห็นใจอะอาจารย์ไม่ได้เรียนกับเขาอะ
ให้วิชาอื่นเขาให้ทำให้ส่งก่อนวันเสาร์อาจารย์
แล้วครูต้องให้ความเห็นใจเหรอ
ใช่ค่ะอาจารย์เป็นคนสวยและรวยมากอาจารย์เป็นคนใจดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงดังอินทรอยู่ในสายว่าอินทรเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
<laughs>
อินทรฮัลโหล
อาจารย์ต้องให้อินทร
อาจารย์ไม่เห็นไงอาจารย์ไม่เห็นอาจารย์เพิ่งเห็นเข้ามานานยัง วีรวัฒน์ออกไปแล้วเหรอ อ๋อยัง ตกลงส่งวันพฤหัสเนาะตอน ห้าทุ่ม 59
ห้าทุ่ม ได้ค่ะ
ห้าทุ่มใช่ป่าวะเที่ยงคืนถูกแล้วห้าทุ่ม
ส่ง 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 ส่งแค่4 5 6 7 8
1 2 3 4 5 6 7 8วันพฤหัสบดี เดือนกุมภาพันธ์ด้วยนะเธอจะมาอ้างนะว่าอาจารย์บอกแค่พฤหัสไม่ได้บอกเดือนนี่ว่าเดือนไหนเดือนกุมภาพันธ์ปีพ.ศ. 2564
ก็เดือนกุมภาพันธ์มีอยู่3 อาทิตย์4 อาทิตย์ได้อยู่อาจารย์ พฤหัสมีอยู่หลายพฤหัสอยู่นะ
ดูวันที่ก่อนดิ วันพฤหัส วันพฤหัสตรงกับวันที่18กุมภาพันธ์2564เวลา 23:59 น.ค่ะ
ผ่านหน้า
ฟ้าดินจงเป็นพยาน ถ้าชัญญานุชไม่ส่ง
อาจารย์ได้
เดี๋ยวชัญญานุชจะได้แค่ 2 คะแนนแค่นั้นแหละตรงนั้นแหละ2คะแนนแดงๆนั่นแหละเอาไปแค่นั้นพอ
ชัญนุชด้วยเหรอ
อาจารย์
อุ้ยอาจารย์
ทำไมหนู ทำไมหนูเปลี่ยน background แบบอาจารย์ไม่ได้
แบ็คกราวด์ที่ไหนหลังบ้านอาจารย์เอง อันนี้แก้ว
แหม อาจารย์
เนี่ยแก้ววายไหนวะเนี่ยแก้ววายแก้ววาย ตรงนี้โซฟาเนี่ยโซฟา
อ
เวลาทำการบ้านือะไรก็ตรงนี้แหละนิ่มๆดี
ม อืม
ส่วนไหนห้องนอนห้องนอนก็เข้าไปทางโน้นห้องนอน
เมื่อกี้มันเห็นหูอาจารย์หายไปข้างหนึ่งค่ะตอนขยับตัว
เอาเหรอ ใช่เหรอ พวกเธอไม่เรียนกันเหรอเนี่ยวิชาอื่นเรียนกันยังไงเนี่ย
อืม ทิ้งแบบฝึกหัดไว้แล้วก็ให้นักศึกษางงๆเลยนะคะ
เขาก็ส่งวิดีโอมาแล้วก็เออ
หรอก็มี
เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง
วิดีโอใช่ไหมมีวิดีโอ
มีของอาจารย์วุ่นวายเรียนอีกที 3:50
ไปกินข้าวดีกว่าบ๊ายบายค่ะอาจารย์
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ อาจารย์วุ่นวายสอน
สวัสดี
สวัสดี
ซูมเหรอ
ค่ะ
ค่ะ
อย่าลืมเลขที่8นะคะ
อาจารย์สอนอะไรนะ Google อะไรนะคะที่อาจารย์ที่ชนันพรถามอาจารย์ใน
Google Meet
อ๋อ Google Meet โอเค
ไลน์กลุ่มใช่
โอเค Google Meet วิชาอะไรภาษีเหรอ
ต้นทุนค่ะ
นักเรียนจังได้ Google Meet
โอ้โหมันก็บ่ได้ยากหรอกซูมยังเรียนได้เลย มันก็เหมือนแบบนี้แหละ เหมือนซูมนี่แหละ เห็นหน้าอาจารย์สวยๆแบบนี้นี่แหละ
ไหว
<laughs> ตกใจค่ะ
<laughs>
โอเค แค่นี้แหละรำคาญพวกนี้ว่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ